หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสอง ทักษะชีวิต ทักษะชีวิต หมายถึงความสามารถขั้นพื้นฐานของบุคคลในการปรับตัว และเลือกทางชีวิตที่เหมาะสมในการเผชิญปัญหาต่างๆที่อยู่รอบตัว ความสำคัญของทักษะชีวิต หนึ่ง ส่งเสริมให้จัดการปัญหาต่างๆได้อย่างเหมาะสม สอง ส่งเสริมให้มีความสามารถในการดำรงชีวิต สาม ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง องค์ประกอบของทักษะชีวิต หนึ่ง การตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น สอง การคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจ และแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ สาม การจัดการกับอารมณ์และความเครียด สี่ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น ทักษะการป้องกันตนเองจากสถานการณ์คับขันที่อาจนำไปสู่อันตราย หนึ่ง ทักษะการสื่อสาร การปฏิเสธ และการต่อรอง สอง ทักษะการคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจ และการแก้ไขปัญหา นักเรียนควรหลีกเลี่ยงและป้องกันตนเองจากสถานการณ์คับขันที่อาจนำไปสู่อันตรายดังนี้ หนึ่ง การนั่งรถแท็กซี่คนเดียว สอง การใช้รถโดยสารสาธารณะ สาม ผู้ป่วยทางจิต สี่ การถูกจับเป็นตัวประกัน ห้า การป้องกันตนเองจากการถูกข่มขืน หก สถานการณ์ถูกข่มขืน เจ็ด เหตุจลาจล แปด การเกิดอัคคีภัย นักเรียนนำทักษะชีวิตมาประยุกต์ใช้ในการป้องกันตนเองและหลีกเลี่ยงสถานการณ์คับขันที่อาจนำไปสู่อันตรายได้อย่างไร มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ความรู้สู่สรุป ทักษะชีวิตเป็นความสามารถของแต่ละบุคคลในการแก้ปัญหาต่างๆ การป้องกันตนเองและสามารถหลีกเลี่ยงสถานการณ์คับขันที่นำไปสู่อันตราย โดยสามารถเผชิญปัญหา เอาชนะอุปสรรค และอันตรายได้อย่างปลอดภัย